Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News เปิดบัญชีทรัพย์สิน ศักดิ์ชัยบุญมา อดีตรองผู้ว่า ยุคอัศวิน รวย สี่สิบเก้า ล้าน หนี้ หนึ่ง ล้าน เมีย สอง ลูก เจ็ด วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เปิดเผยบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของนายศักดิ์ชัยบุญมา กรณีพ้นจากตำแหน่งรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าโดยนายศักดิ์ชัยแจ้งว่าตนเองพร้อมนางจิราพรบุญมา สถานะแยกกันอยู่มาเป็นเวลากว่า สิบเจ็ด ปี ซึ่งจดทะเบียนสมรสกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด และนางสาวสุพรงามประเสริฐ สถานะอยู่กินกันฉันสามีภรรยาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยไม่ได้จดทะเบียนสมรส บุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะทรัพย์สิน สี่สิบเก้าล้านหกแสนสามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาท โดยเป็นทรัพย์สินของนายศักดิ์ชัยบุญมา สี่สิบสามล้านหกแสนเจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อยหก บาท นางจิราพรบุญมา หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ บาท บุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ สี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง บาท นางสุพรงามประเสริฐ สี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่นสองพันสิบเก้า บาทนอกจากนี้มีหนี้สิน หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ด บาท โดยเป็นหนี้สินของนางจิราพร ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยสิบสาม บาท ที่กู้มาจากธนาคารและสถาบันการเงินอื่น และเป็นหนี้สินของนางสาวสุพร หกแสนเก้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาท โดยเป็นเงินหักเกินบัญชี เงินกู้จากธนาคารและสถาบันการเงินอื่นรายละเอียดทรัพย์สินประกอบด้วยที่ดินของนายศักดิ์ชัยแปดโฉนด สามสิบสองล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ส่วนใหญ่อยู่ที่ฝั่งธน กรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ นนทบุรี ที่ดินของนางจิราพรสองโฉนด หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท ทั้งหมดอยู่ที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทราโรงเรือนและสิ่งปลูกสร้างของนายศักดิ์ชัย สี่หลัง เจ็ดล้านหนึ่งแสนบาท อยู่ที่กรุงเทพมหานครและเชียงใหม่ โรงเรือนและสิ่งปลูกสร้างของนางสาวสุพร จำนวนหนึ่งหลัง สามล้านห้าแสนบาท อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ยานพาหนะของนางสาวสุพร สามแสนห้าหมื่นบาท ทรัพย์สินอื่นของนายศักดิ์ชัย เก้าแสนส สองหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบ บาท ได้แก่ ปืน สาม กระบอก กำไลข้อมือ หนึ่ง วง นาฬิกา สิบเก้า เรือน แหวน ยี่สิบสาม วง ทรัพย์สินอื่นของนางสาวสุพร สองแสน บาท ได้แก่ แหวน สิบสาม วง นาฬิกา ห้า เรือน สร้อยคอเงิน กำไลข้อมือ ต่างหู ทั้งนี้ นายศักดิ์ชัยแจ้งว่ามีบุตรทั้งหมด เจ็ด คน โดยเป็นบุตรที่บรรลุนิติภาวะแล้ว ห้า คน และยังไม่บรรลุนิติภาวะ สอง คน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาชาติธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ